Toyota Vios 2025 มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทย รถซีดานขนาดเล็กรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ภายนอกของ Vios 2025 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจน และไฟท้ายเลดที่เพิ่มความหรูหราเส้นสายของรถถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย สะท้อนถึงความสปอร์ตและความประณีตในรายละเอียด ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและสบายด้วยวัสดุคุณภาพสูง แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสม เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายในการขับขี่ Vios 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 108 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแมคเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบทอร์ชั่นบีม ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ด้านความปลอดภัย Vios 2025 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและกล้องมองหลังเพื่อความสะดวกในการจอดรถ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Vios 2025 มีให้เลือก 3 รุ่นย่อยได้แก่รุ่น Entry ราคา 69,000 บาท รุ่น Mid ราคา 699,000 บาท และรุ่น High ราคา 789,000 บาท ราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถซีดานที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ครบครันและการออกแบบที่ทันสมัย สรุปแล้ว Toyota Vios 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานขนาดเล็กที่มีความทันสมัย สมรรถนะดีและฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครันด้วยราคาที่เข้าถึงได้ และความเชื่อถือได้ของแบรนด์โตโยต้าทำให้ Vios 2025 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม